ห้า สี่ สาม สอง action ไปสวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sunday with Sandy อี พี สอง วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ ตอนนี้รายการเราก็อัปเกรดโดยการมีไมค์แล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะต้องมีการสั่นแล้วแหละ และเมื่อคุณมาขอนแก่นคุณก็จะพบกับข้าวหลามต่างๆ เอาสักร้านที่เธอร้านไหนดี เอาร้านไหนดีร้านไหนดี
ตอนไหน
ร้าน
ที่จอดได้ นี่ปะ
ร้านที่จอดได้
นี่นี่นี่
นี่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 โอ้
ต้องเอาแล้วล่ะค่ะ
หยอกน้ำแห้ง
อุ้ยมันจะแซ่บแท้
ข้าวหลาม
มันต้องแซ่บแน่ๆเลย
ข้าวหลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบข้าวหลามงับ สวัสดี สวัสดี ทำไมน้องไม่คุยกับฉัน สวัสดี อะไรนะ เฮ้ พื้นที่ด้านในกว้างขวางมาก เป็นสวนสัตว์ มีน้ำพุ แล้วก็มีจุดชมวิว อันนี้หรือว่าน่าจะเป็นกรงเลี้ยงนกไม่แน่ใจ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เขามีร่มให้ด้วยนะ จะได้ไม่ร้อน ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ กลัวนกอึใส่หัว บรรยากาศข้างในดีมาก แต่งสวนเหมือนแบบ
อุ้ยเธอ
จ๋า
ดูน้องตัวนี้
อุ้ย เราเจอสัตว์ตัวแรกแล้วนะคะทุกคน
น้อง
ฮัลโหล เหมือนหนูอ่ะ เหมือนหนูที่ up size
เหมือนหนูยักษ์เนาะ
หนูยักษ์ ร้อนแทนน้องอ่ะ หนูร้อนไหมลูก
ร้อนไหมลูก
โอ้ ฮัลโหล Hi what's your name
คือตัวอะไร
มาคูน่ามาทาท่าหรือเปล่า น้องคือตัวอะไร เดี๋ยวนะ หาป้ายก่อน อันนั้นเป็นจุดถ่ายรูป แต่ว่าแดดร้อนมากไม่ไหว ไม่ไหวปะเธอ เธอไหวไหม
ไม่
งั้นเรามูฟกันดีกว่า คอนเซปต์เที่ยวของเราคือเที่ยวแบบ เที่ยวแบบไม่ทรมานนะคะ ลาก่อนขอนแก่น ตอนนี้เรากำลังออกจากอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะกำลังจะไปแวะสวนสัตว์เขาสวนกวางขอนแก่น เพราะว่าเมื่อกี้เราไปชมสัตว์มาแล้วน้องไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ แล้วก็แดดร้อนไม่มีร่มให้อยู่ เรานึกว่ามันจะมีคาเฟ่แบบว่ามีห้องแอร์แล้วก็ขายเครื่องดื่มข้างใน แต่ปรากฏว่าไม่มีนะคะก็คือไหนๆวันนี้บอกว่าจะมาดูสวนสัตว์แล้วเราก็จะไปทำให้เต็มที่ โดยการแวะสวนสัตว์เขาสวนกวางขอนแก่น เธอ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ว้าย
เกิดเป็นไม้เซลฟี่ของ Sanrachy คออ่อนได้ไง Sanrachy คอแข็งขนาดนี้ว้า โอ้พูดเรื่องสวนสัตว์
ว่ามาสิ
เมื่อก่อน อันนี้ฉันเคยเล่าให้เธอฟังแล้ว เมื่อก่อนก็คือก็คือฉันชื่อรัชนีใช่ไหมเวลาเขียนชื่อภาษาอังกฤษอะ
เออ เออ อือฮึ
เมื่อก่อนอะมันเป็น R A T แล้วก็ R A C H W E ซึ่งมันอ่านว่ารัชนีนั่นแหละแต่ว่ามันก็อ่านได้ว่าแรดชนีได้เหมือนกัน
อืม มีคนอ่านเหรอ
คือ เออ คือคนอะไรแล้วเป็นผู้หญิงด้วย มีชื่อทั้งแรดทั้งชนีอยู่ในชื่อนึกออกปะ มึงทั้งแรดทั้งชนีอยู่ในชื่อกูอะแรดชนีสุ่มมาศ เราบ่ได้ โอ้ค่อยเราบ่ได้เด้ออันนี้ค่อยเราบ่ได้แฮงนั่นแหละ ดิฉันก็เลยตัดปัญหาโดยการตัดตัวทีออก ดิฉันเคยลองเปลี่ยนจากตัวทีเป็นตัวดีก็แล้ว มันก็ยังเป็นแรดชนีอยู่
เออเลิศแรกชะนี
ก็คือแก้ปัญหาโดยการตัดตรงนี้ออกกลายเป็นราชนีนะคะ เป็นได้ทั้งราชาและราชินี ดีกว่าแรดชนีตั้งเยอะนะแม่นะ
เนี่ย เนี่ยดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีค่ะ
ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีพูดเรื่องสวนสัตว์พอดีก็เลยนึกออกนะคะช่วงนี้เกือบได้เป็นนางสาวแรดชนีสุมาศ อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี้
เนี่ย
แถวสวนสัตว์
เออมันจะเจอเอียเอานะ
แม่ เราเพิ่งได้เพิ่งสั่งอันนี้มา เราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพมันเป็นยังไงทีนี้เราก็ลองทดสอบกัน แล้วก็เดี๋ยวพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆแหละอืม อุ้ยผิวดีจังอ่ะเธอ
สวยมาก
ตัวจริงไม่ได้ขาวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าในกล้องไม่รู้ทำไมมัน สวยก็ไม่รู้ นี่ บอกข้าวหลามเรามันระวังเด้อทุกคนได้แผลดิ เห็นป่ะนี่ ข้าวหลามบาดมือ
นั่นน่ะสิฉันก็ ไม่รู้
Welcome to Adventure Park, Khon Kaen Zoo.
นี่
Ladies and gentlemen, now we are living in Sanrachy. We're gonna adventure at zoo. Unfortunately, we arrived not in time. It's already closed, so but แต่ว่าคุณเจ้าหน้าที่พูดว่า ยังสามารถขี่ชมได้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงมันก็เวลาประมาณเท่าไหร่ห้าโมงเย็นหรอ สี่
อ่าสี่โมงครึ่งค่ะ
ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ในส่วนของสวนสัตว์ที่เขาจะให้ขี่รถกอล์ฟชมนั้นปิดแล้ว แต่ว่าสวนน้ำยังเปิดอยู่ เขาบอกว่ามาเวลานี้ก็ยังสามารถซื้อบัตรเข้าเล่นได้ ตอนนี้สิ่งที่เปิดก็คือสวนน้ำและ
ประมาณ
และอะไรนะ
อ่าสกายวอล์ก
โอ้โห โอ้โห
เธอสู้ไหม สู้
ถ้าฉันตกลงไปหายีรายียีราฟมันงับคอฉันนี่จะไง
เธอที่ร้านมันกินคนอยู่บ่อะ
ยีราฟมันกินคนบ่นี่
เธอยัง เธอสวยมาก
โอ้ยอย่าฟ้าวเธอฉันโฟกัสอยู่ โอ้ยขาฉัน
โอ้ยเธออย่าแนมลงทางล่างเด้อ
ฉันสิบ่เนียมจังไหนฉันบ่เนียมฉันก็ก้าวผิดตัวเธอ
ว่าเลย ทั้งบ่ได้ไปหอทั้งเทิงเลยบ่แนมสำนีจะก็ ตื่นแล้วนี่
เหนื่อยแล้วอ่ะ ตอนนี้มาได้ถึงครึ่งทางนะคะ ยังเหลืออีกครึ่ง โอ้ยสูงจัง โอ้
สูงมากเลย ขึ้นไหมนกกระจอกเทศ
มันก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นป้า
ว่าอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยว ให้ดูวิว ตอนนี้ชอบ ตอนนี้ชอบก้อนหินพวกนี้มาก คือไม่รู้ว่าเป็นก้อนหินตกแต่งหรือว่าเป็นก้อนหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าชอบมาก เรากำลังจะขึ้นไปตรงนู้น ตอนนี้อยู่ครึ่งหนึ่งละเดี๋ยวให้ดูวิว ชีราฟอุ้ยเธออะไรน่ะ
นกกระจอกเทศ
ไก่หรือเปล่า
นกกระจอกเทศ
ตัวใหญ่อะ
เธอฉันจะบอกว่ามันไหลด้วย
อุ้ยเธอบ้าเธอฉันชอบเห็ด
ม้าลายเนาะเห็นบอกอันนี้แอบไม่ลมไม่อย่างให้นอกเขา
น่ารักนี่ไง zebra zebra
ไปได้ที่นี่
ถ้าทางเดินเป็นกระจก Sanrachy ไม่มีทางขึ้นมาแน่นอนนะคะทุกคน อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตขึ้นมาทั้งทีดิฉันจะพลาดตรงนี้ไม่ได้นะคะ อะไรเนี่ยมาดากัสการ์เหรอ อันนี้เป็นวิวจากจุดสูงสุดของสกายวอล์กนะคะ ถือว่าดีนะ สูงมากสูงจริง แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน เพราะมันเป็นพื้นไม้ธรรมดาไม่ได้แบบ
Hi
ไม่ได้เป็นพื้นกระจก ไม่ได้เป็นแบบว่า
อุ๊ย
ไม่ได้เป็นพื้นกระจกนั่นแหละอืมถ้าเป็นพื้นกระจก
ขอโทษ
Sanrachy คงไม่เดินขึ้นมานะคะ Sanrachy ขี้กลัวค่ะ โอ้โห ขนาดยีราฟยังมีคู่ เธอรู้ไหมฉันเป็นใคร อีนกกระจอกเทศตัวนี้ค่ะ <laughs> มาทำอะไรตรงนี้คะ มาดูเขารักกัน สำหรับ Sunday with Sandy อี พี สอง ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ต่อให้มาวันเสาร์ก็เป็น Sunday with Sandy เพราะจะอัพคลิปวันอะไร วันอาทิตย์ Yes, that's right.
ต่อให้ไปเที่ยววันจันทร์ก็
Sunday with Sandy. It can be Monday with Sandy or Tuesday with Sandy. It's always Sunday with Sandy because I'm gonna upload the video clip on Sunday only. That's why. สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน พบกับรายการ อี พี with Sandy อี พี เพิ่งที่จะพูดเลย
พบกับรายการ อี พี วิสันดี อี พี เธอใจใจดู
กัดกัดกัดหนึ่งสองสาม สวัสดี
เอาไว้ใส่ใจใส่ใจ
ก็เพิ่งอีกสอง อี พี เองมันยังไม่ติดปากเลย
เอาไป เอาไป
โอเค
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม action อุ้ยเดี๋ยวหัวฟูอย่าเพิ่ง action
โอ๊ย